ไหนไหนไหนคันไหน เอ้าสวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ
เนี่ยเนี่ย เจ็ดแสนเก้าไปรีวิวให้หน่อย
นี่นะ
อ่าฟ้าเจ็ดแสนเก้า
อ๋อ วันนี้ผม อ่า จะมาลองดูรถ น้องใหม่ ของ
น้องสุดสวย
เออน้องสุดสวยวะ ของเสี่ยสุนหน่อยดิ ใช่ไหม ใช่คันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวลงไปดูกันหน่อย สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ คันไหนพี่ คันไหน
นู่นของเสี่ยเต้ยจะซื้อใช่ป่ะ
ไม่ ของไปลงแถวบ้านผมอ่ะ
อ๋อนี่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 
คันนี้ใช่ไหม โอ้ นี่เอง นี่เอง
โอ้โหไปเอาบุกี่มาวันนี้เขาขอ วันนี้เขาขอผมไปใบสวยวันนี้
ฮะ
เนี่ย
จริงอ่ะ
อ่าแล้วนู่นเขาขอไว้
โอ้โห
เขาซื้อเขาซื้อรถคันได้บุกี่สองลูกอืม ก็กล่องนะบอกว่ากล่องหมื่นเจ็ดมันนั่น
คันนี้ครับ คันนี้น้องใหม่ของเสี่ยสุนทุนเยอะครับ โอ้โห จัดจริง จัดจริงครับ เสี่ยสุนนี่คนจริง นี่เก็บสีไป ไม่อายใครเลยไปถึงบ้านนี่ โอ้ ตายแล้ว ผมนี่ ผมต้องไป ผมต้องไปหาซื้อปิ๊บมาคลุมหัวก่อนแล้ว ฮะ
เล่นรถเขามาเป็นสิบปีเนี่ยเขาเพิ่งเล่นรถสองปีก็ซื้อรถใหม่
เออ
แล้วเล่นรถมาเป็นสิบปี
จังวาอยู่ ทุน ทุนมันน้อยหน่อย เสียทุนทุนเยอะหน่อย ผมมันทุนน้อยไง ผมก็เลย เล่นรุ่นแปดไม่ได้ครับ เฮ้ย ยังไงจะได้รุ่นแปดเหมือนเสี่ยสุนนี่ เดี๋ยวก็มีเองครับ ไม่นานไม่นานเดี๋ยวก็มีเอง เสี่ยสุนเขาโอ้ ตังเยอะเสี่ยสุนนะ ทำงานมาจนลูกจนโตเป็นหนุ่มแล้วเนาะ ของผมนี่กำลัง ตั้งหลักปักฐานกำลัง เรียกว่าสร้าง ครอบครัวอยู่ครับตอนนี้ เอ็กซ์ เอ็ม เลยตัวเนี้ยโอ้โห ใช่ เอ็กซ์ เอ็ม ไหม ตัวนี้ไม่น่าใช่ เอ็กซ์ เอ็ม น่าจะติดสติกเกอร์ เอ็กซ์ เอ็ม นี่ได้ราวเลดด้วยครับ ราวข้างเลด โอ้โห ไปนี่ไม่อายใครเลยเด้นี่ เพราะว่าทำสีไปให้ใหม่เลย สีใหม่ สติกเกอร์ใหม่ ดูปั๊ม อืม เยอะ เก็บสีให้ใหม่หมดเลยครับ เออพวกกี้เอาสีนี่ป่ะ ตกลงพวกกี้จะเอาสีนี่ไหม เพราะว่าเสียศูนย์นี่ถูกโฉลกกับที่นี่ นี่มีลายเล็กด้วยมีลายเล็กด้วย เสียศูนย์น่ะแกถูกโฉลกกับที่นี่ เพราะว่า ไอ้คันมาร์คไฟร้อยอ่ะก็มาเอาอยู่นี่ครับ ไปใช้ก็คันนั้นมาร์คไฟร้อยนะไปใช้นะ ค้ำคูณมากเลยครับ ค้ำคูณมากคันนั้น ใช้จนโอ้โหลุยแบบอย่างเดียวเลย แกน่าจะไปใช้ค้ำคูณซื้อไปจากที่นี่แกก็เลยมาดูรถที่นี่อีก พอมาดูที่นี่แกก็ตัดสินใจเอาที่นี่เลย นี่ เพราะว่าคันนั้นเอาไปนี่ค้ำคูณมาก น่าจะถูกเอ่อน่าจะถูกโฉลกกับ กับที่นี่นะครับ เดี๋ยวดูภายในหน่อยสวยไหม นี่ภายในครับ อ๋อ มันแห้งเรียงวะ ขึ้นดูเลย โอ้ ภายใน ภายในก็ถือว่าใช้ได้ครับไม่ถือว่าสวยเท่าไหร่ คันนี้เป็นรถในไทยครับตอนแรกผม ผมเข้าใจว่าเป็นรถนอก เพราะว่ามีลายแยกมา ปกติรถนอกมาจากญี่ปุ่นอ่ะส่วนมากจะมีติดลายแยกมาครับเนี่ย แต่ว่า เสียเขาบอกว่าคันนี้ติดลายแยกในไทยครับ มาติดลายแยกอยู่ที่นี่ ซื้อรถได้เก็บสีเก็บอะไรไปให้เรียบร้อยมันก็ โอ้โหไปถึงมันก็เหมือนรถใหม่แหละ ตอนขึ้นเทรลเลอร์ไปนี่โอ้โหสวยเลยเลย นี่ มาดูข้างใน เดี๋ยวเจอกับ สองร้อย เจ้าพายุผมแน่นอน นี่ เดี๋ยวเจอกับเจ้าพายุหน่อย เจ้าพายุก็ตอนนี้เดี๋ยวกำลังให้ช่างมา ดูสีให้แล้วจะเก็บสีครับ ทำเป็นบางจุดครับไม่ได้ทำหมด เพราะว่า คันเจ้าพายุนี่มันเป็นรถนอก เป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่น เราต้องเก็บเป็นบางส่วนนะครับ ก็ ยินดีกับไปทางเสียสุนด้วย กับทางเสียสุน เสียคริส ได้สองร้อยไปนี่ น่าจะไปลุยงานหลวงเลยมั้งนี่ โอ้ยว่าแต่ว่าแกจะเอารถอะไรขนมันนี่ เฮ้ยซูเปอร์เกตผมนี่เซ็ตพอดีเลยแหละ ซูเปอร์เกตผมน่าจะเสร็จทันพอดีนะนี่ เอาค่าเอาค่าจ้างรับจ้างย้ายเสียสุนนี่ เที่ยวละห้าพันครับพอ กันเองกันเองไหม ย้ายอยู่แถวประโคนชัยนี่ จัดไปเลยครับ อ่าห้าพันห้าพัน เสียสุนแกจะซื้อเทรลเลอร์อีกหรือเปล่าเนาะบัดนี้ ไบเทคใหญ่ครับไบเทคแปดสิบ ปุงกีน่าจะต้องทำสีเป็นสีเดียวกันนี่แหละหรือว่าจะเอาไปเป็นไปเป็นสีนี้เลย โอ้ถ้าเอาไปเป็นสีนี้นี่ดูแปลกดีเนาะ <laughs> พันธุ์ผสมครับโกเบ โกเบพันธุ์ผสม โกเบพันธุ์ผสมโคมัสุ ตัวนี้น่าจะเก็บ เก็บสีเฟรมให้ด้วย ก็ ยินดีกับทางเสียศูนย์ไปอีกรอบนะครับ <coughs> ความฝันเป็นจริงแล้ว ได้สองร้อยรุ่นแปดแล้ว อือหือ สุดจัดสุดจัด ของผมก็น่าจะเอ่อ อีกโอ้ย หลายปีอยู่กว่าจะมีรุ่นแปดกับเขานี่ กว่าจะมีรุ่นแปดกับเขานี่รุ่นสิบรุ่นสิบเอ็ดน่าจะออกนั่นแหละ <laughs> น่าจะออกรุ่นสิบเอ็ดมาเลยแหละ เดี๋ยวขึ้นไปดูเครื่องหน่อยไป ดูเครื่องหน่อย เดี๋ยว ต้องกระโดดขึ้นครับ หนึ่งสอง ว้า โอ้ ตายสิ ได้ราวสเตนเลสมาด้วยนี่ ฮึ ทำไมมันโล่งดีแท้ข้างล่าง ฮะ ทำไมตรงนี้มันโล่งดีจังเลย ดูอ่ะ โอ้ก็ถอดอันนี้ออกนี่ ถอดตัวนี้ออกครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่อง อึ๊บ นี่ เครื่องฮีโน่ครับ เจ โอ ห้า อี ที เอ มันกี่แรงมาวะเนี่ย ตัวนี้เป็นเครื่องญี่ปุ่น Hino Motor แอล ที ดี Japan ไหม <coughs> Japan หรือไทยวะ จี โอ ห้า อี ครับนี่ครับ ลูกสูบน่าจะใหญ่ ประหยัดน้ำมันครับตัวนี้ ร้อยเอ้ยสองร้อยรุ่นแปดนี่ประหยัดน้ำมันมาก เทียบได้กับหลายๆรุ่นเลยครับเทียบได้เลยครับ โกเบนี่ประหยัดน้ำมันจริงๆเขาเน้นเลย เรื่องทำงานไวทำงานคล่องตัว แล้วก็ประหยัดน้ำมันครับ ตัวนี้น่าจะเช็คถ่ายน้ำมันเครื่องนะถอดกรองน้ำมันเครื่องออกนะ เปลี่ยนถ่าย เช็ค เช็คให้เรียบร้อยครับ โทรมาปิดฝาหน่อยดิ ปิดฝานี้ให้หน่อย ขึ้นมาปิดฝาหน่อย ถอดธงครับ อันนี้พาทอดธงนี่ทัวร์แบบรอบโลกเลย หิวหิวข้าวยัง ปิดเลย ยกขึ้นแล้วก็ดันนั้นลง เบาไหม ล็อกได้ไหม เดี๋ยวไปดูเสียเต้ยดินด่วนลองรถก่อนไป เอา เดี๋ยว รอชมครับคันนี้ไปลงอยู่ แถวแถว บ้านกวดแถวประคนชัย เสียสุนทุนเยอะ อึบอึบ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านครับสวัสดีครับผม